สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้มื้อหนอกับเพื่อนดอกเราชวนกันมาหาคุณยายสาวสองนะคะ ตั้งแต่คุณยายแอบหนีเข้าป่ามาตอนตีสองก็ไม่ได้กลับเข้าไปในหมู่บ้านอีกเลย ทีนี้ก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะคะ เพราะว่ายายยังกินยาไม่ครบ แล้วก็ไม่ได้เตรียมอาหารการกินอะไรมาเลย รอบนี้มื้อหนอก็เลยห่อข้าวห่อของมาให้ค่ะ ซื้อทั้งขนมอาหารการกินมาให้นะคะ ซึ่งนี่ระหว่างทางที่เราไปกระท่อมยายนะคะ จะเป็นป่าสวนกล้วยของป้ามื้อหน่อเองค่ะ ที่เขาอนุญาตให้คุณยายย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคุณยายทำอะไรอยู่ นี่ค่ะ ทุกคนกระท่อมในป่าของยายก็มีแค่นี้นะคะ นี่ตากผ้าถุงไว้ที่นี่ อันนู้นก็เป็นครกตำข้าว กระท่อมแค่นี้ค่ะ หมาสองตัวก็อยู่ข้างล่างบ้านไป ทาอะไร โอ้โห อยู่ในป่าแต่งตัวสวยเชียว โอ้ยดูทุกคนดูดูดู เขาทอพงทอผ้าในป่าดูชีวิตเขา เย็บผ้าเหรอ โอ้โห เย็บดอกไม้สวยจังเลย เรามาเยี่ยม นี่เขาใส่เสื้อปากที่มือหนอปากให้ด้วย แด เนี่ยเราซื้ออะไรใหม่มาให้เนี่ยดูสิ โอ้ยไม่สนใจเราเลย โหนั่นทอผ้าเนี่ยทุกคน ทอผ้าลายสวยมากดู ลายข้างในนะนี่ นี่คือไหมคือได้ที่ เอ็กซี ส่งมาให้นั่นแหละนะเนี่ยดูคุณยายเขา โอ้โห อันนี้คือเพิ่งทอเสร็จ อุ้ยทอผ้าดอกทำไมเขาทอเร็วจัง อันนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งผืน เขากำลังเย็บลายดอกของเขานะนี่ เอาแบกลายดอกคนเดียว ทุกคนดูเด้อคุณยาย นี่ เออนั่นแหละ ฉันบอกว่าฉันซื้อไฟฉายมาไหม <laughs> ไฟฉายใหม่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นแด เนี่ย ไม่สนใจ เออเยยังไม่เสร็จใช่ไหมเออโอเคโอเคเดี๋ยวเรารอได้ เออเพิ่งรู้เหรอว่าเป็นไฟฉายเนี่ยเราซื้อไฟฉายใหม่มาให้เธอ แต่งตัวสวยนะดูเป็นเสื้อดอกที่มื่อหนอปากให้นะเออนี่นี่ เขาอยู่ในป่านะทุกคน ชีวิตเขาประมาณนี้เลยนี่ กระท่อมเล็กๆของเขา อ่ามีกรรไกรด้วยนี่ เออไหนดูซิ โอ้โห เย็กกิ่งเย็กก้างเย็กดอกสวยเลยเออ นี่ เออ <laughs> เปิดดูซิเปิดดูซิเออนี่เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดเออ นี่เราเขียนชื่อไว้ให้ด้วย นี่ นี่ เออ นี่เราเขียนชื่อไว้ให้แล้ว เออ ของใหม่ของใหม่อันนู้นน่ะอันสีฟ้านู้นน่ะทุกคนนู้น อันสีฟ้านู้นอันเก่านะคะ อืมดูอยู่ในป่าแต่งตัวสวย ได้ไฟฉายใหม่แล้วนะเออ แจ๋วเลย <laughs> ถ้าจริงจังเห็นเธอสภาพนี้ร้องไห้แน่ๆเลย <laughs> ไม่ใส่ผ้าโพกหัวดู ทุกคนดูยายนะ นี่เราซื้อของมาฝากด้วยนี่ เออขอบคุณค่ะ นี่ของเธอหมดเลยของกินของใช้ มาม่าน่ะซื้อมาให้แค่สองห่อนะเอ้ยสามห่อหรือเปล่าเออไม่ต้องกินเยอะกินมาม่าเยอะไม่ดี เออดู นี่น้ำส้มเนี่ย น้ำส้มเนี่ยอ่านี่
过吧。
เออกินสิกินสิ นี่ ขนมนมหมูยอ โอ้อยู่ในป่าทอผ้านะทุกคนดูเด้บ้าแย่เบง เออทอให้ฉันด้วยสิ <laughs> หัวน่ะไปโดนอะไรมาอีก เออ เออมอแย่เบงเนาะเออ <laughs> กินน้ำส้มก่อนน้ำส้มเย็นๆเออ กี่ชิ้นเนาะกี่ชิ้น เออยายบอกสกปรกหมดแล้วเนี่ย <laughs> ไปเอาละพายอ่ะ <laughs> ใส่มันก็ต้องสกปรกสิ เด้นิ่งแกว่านิ่ง อืมสวยสวยสวยค่ะสวย เออน่ะดูสิ คุณยายฉัน อยู่ในป่าแต่งตัวสวยเชียว ตอนเข้าหมอไปหาหมอโรงพยาบาลบอกให้แต่งตัวสวยๆไม่เอา เออกินขนมปังค่ะ ซื้อของมาฝากยายเยอะเลยนะแต่ดูยายกินสองอย่างก่อนค่ะ แน่เบาท่าทางยาว แน่อีสองสามแน่บือกี่สี ฮะ งูอ่างเวสี คิดจ้างดอกบัวช้าช่างบัวเนี่ยท่า อ๋อ ยายบอกอีกสองสามวันจะกลับไปนะ <laughs> ไปดอกกลับค่ะ เดี๋ยวแวะไปดูต้นข้าวใหญ่หน่อยว่าต้นข้าวใหญ่เป็นยังไงไปแล้วนะเออ <laughs> เออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเนาะ เฮ้ย
ดูเขามีกล่องสมบัติของเขานะที่บ้านเป็นถังสีฟ้าที่นี่เป็นถังสีดำ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราแวะไปดู ไร่ใหญ่หน่อยนะว่าเข้าไปยังไงบ้างแล้ว นี่แอบดูตรงนี้แหละเด้อ โอ๊ย ข้าวหายไปไหนหมด โอ๊ยดูต้นข้าวใหญ่ วัวควายมาลงเสียหมด ต้นงาใหญ่นะล้มไปหมดเลย มาอยู่เฝ้าอะไรก็ไม่รู้ ขนาดมานอนเฝ้าเป็นเดือนเป็นปีขนาดนี้แล้ว ดูต้นงาใหญ่นะล้มหมดเลย อันนี้คือต้นงานะคะที่ล้มเนี่ย ดูต้นข้าว ทาอะไรเพื่อน <laughs> ขโมย
ขโมยค่ะ
ยอฟักทองยอฟักทองใหญ่สวยสวย
มานี่ไง
ดูทุกคนเก็บผักยายไปด้วยนะ เก็บผักยาย อันนี้เขาเรียกว่ารางถังดูก็คือผักเผ็ดนะคะ เยอะมากเลย <laughs> มันเป็นยังไงคะมันเข้ายากเข้ายากออกยากจังเลยเนาะ <laughs> กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เด้ เอาไม่มาส่งเราหน่อยเหรอเด้ ท่าได้เนอะ ท่าแล้ว แม่อันดูอ่ะนี่ฉันเอาผักเธอนะ ฉันกล่าวแล้วนะ ดูแลตัวเองดีๆบ๊ายบายหน่อยสิ